แล้วอีแม่ก็มาดึงเบิ่งหนังตัวเองว่าเขาสิเอาในไสคือว่าหนังก็บ่ได้มี
<laughs> เดมันก็ย่านอยู่ในเมนูนี่เขาก็ปาดแล้วเขาก็ดึงจุ่มมานี่เธอดีก็มีอ้ายสนิทโภคพันธ์เนาะเพิ่นได้ส่งมาสวยอีกเมนู หนึ่งพัน บาท
อ้าว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เนาะพี่น้อง สบายดีวันที่ยี่สิบห้าเนาะ วันที่ยี่สิบห้าก็คือเป็นมื้องานเกี่ยมงานบุญเนาะพี่น้อง ก็คือมื้ออื่นวันที่ยี่สิบหกก็คือมีงานใส่บาตรตามประเพณีของศาสนาพุทธเนาะ แต่ว่าที่พันตามแผนเนาะก็คือว่ามื้ออื่นคือสิได้อยู่ไทย ที่จริงมื้อนี้แต่เช้านี้เราควรจะได้ไปสะหวันนะเขตแล้วเนาะ ก็คือมีนัดกับหมอฝั่งไทยเรื่องน้องแกนนภาเนาะพี่น้อง ธรรมดาก็คือออกบ้านแต่เช้าเพื่อไปด่าน แล้วก็ไปเฮ็ดเอกสารข้ามไปไทย และได้นอนอยู่พุ่น และตื่นมื้อเช้าก็ไปหาหมอ เพราะว่าหมอ
หมอนัดแต่เช้า
นัดแปดโมงเช้าเนาะ คันไปมื้ออื่นบ่ทัน เพื่อข้ามด่านอีก เพื่อได้นั่งรถอีกเนาะ ก็คือว่าต้องได้ไปมื้อนี้ รับ
ไปขายไข่ งอเขาเมา หึอันใดก็ งอเขาเมา ไขมายัง
เพราะว่าต้องได้ไปแต่มื้อนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นหมอนัดแต่เช้าเนาะ ซึ่งกะขี่รถตั้งแต่บ้านไปหาสวรรค์นี่ประมาณจัก
เกือบสองชั่วโมงพู้นแหละ
เกือบสองชั่วโมง ถ้าไปหับแกนอยู่บ้านแล้วมาไล่เป็นว่าประมาณสามชั่วโมงเนาะจึงฮอดสะหวันนะเขต แล้วที่นี่ก็ต้องไปเฮ็ดเอกสารอยู่ด่าน เฮ็ดเอกสารอยู่ด่านนี่ประมาณบ่ต่ำกว่าสามสิบนาที สามสิบนาทีหาสี่สิบนาทีเนาะ แล้วก็ได้เอกสารมาแล้วก็จำก้าจำก้าแล้วก็ได้ไปนั่งท่ารถเมล์ บ่อนมันเทิงก็คือบ่อนท่ารถเมล์นี่แหละ เพื่อรถสิมาหอบหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงปลายเนาะรถจึงมา เท่าที่ได้มาได้ไปมาเนาะ
สรุปก็คือประมาณสามชั่วโมงในด่าน
มันมัน แบบว่าคือรถหั้นน่ะรถโดยสารที่ข้ามด่านค่ะ มาหับคนอยู่คิวรถพี่เด้ คิวรถเมล์อยู่บ้านเฮาอะนะอยู่สวรรค์ค่ะ
อยู่สวะอยู่คิว
อยู่คิว
อัน
รถเมล์หั้นแหละแล้วก็จึงไปด่าน
นั่นแหละ
ได้คนอยู่ด่านแล้วก็ข้ามไปไทย ไปไทยแล้วก็จอดอยู่ด่านหั้นเนาะเพื่อให้เพื่อให้คนหั้นนะ ก็คือหลังจากได้คนอยู่ด่านเนาะก็ออกไปฮอดด่านฝั่งไทยเพิ่นก็จะให้เฮาลงจ้ำซึ่งในการลงจ้ำนี่มีเครื่องหยังก็ขนลงหมดเนาะในรถหั้นนะเพิ่นจะบ่ให้ค้าง แล้วก็จ้ำลายจ้ำแล้วหั้นนะถ้าจ้ำทันหั้นนะก็คือได้ขึ้นรถไปต่อเลยรถจะไปบขสเนาะแต่ว่าเราไปโรงหมอนี่ก็คือได้ขี่รถตุกๆออกมาเทื่อใดก็บ่ทันรถจักเทื่อ ก็คือขี่รถตุกๆเพื่อไปฮอดโรงแรมอีกก็เกือบมืดมื้อเนาะคันสิเว้าคันเดินทางอะนะแต่ว่าตอนนี้ค่ะเพิ่นบ่ทันได้มาซ้ำเพราะว่ามื้อนี้หั้นนัดให้เพิ่นลงมาพี้เองเนาะเพราะว่าย้านมันบ่ทันเนาะพี่น้องคือพี่น้องเห็นค่ะเวลาทีมงานไปรับหั้นนะเพื่อสิแบบว่าเพื่อสิไปรับเพื่อสิมามันใช้เวลาโดนเกินไปเนาะตอนนี้ก็หนึ่งโมงสิบนาทีแล้วเพิ่นยังบ่ทันได้มาเพิ่นว่ามื้อนี้ค่ะเพิ่นไปใส่บาตรเพิ่นสองโมงเพิ่นจึงสิลงมาว่าซั่นทิพย์โทรไปหาโอ้ยขนาดทิพย์ก็คาเวียกหลายอย่างเนาะทิพย์ก็ยังสละไปคือมื้ออื่นก็เป็นบุญใหญ่เนาะทิพย์ก็ทิ่มไปนะพาเพิ่นไปโรงหมอแต่ว่าเพิ่นยังไปใส่บาตรแต่ว่าใส่บาตรนี่ก็ฮู้ว่าใส่บาตรตอนเช้าแล้วแล้วก็มาแต่ว่าก็บ่เข้าใจว่าเพิ่นคือว่าสิลงมาสองโมงเนาะทิพย์ย้านมันค่ำคันสองโมงจึงมาเพื่อเดินทางฮอดพุ่นเพื่อเฮ็ดเอกสารใกล้สี่โมงเฮ็ดบ่ได้เลยได้เอกสารด่านหั้นนะเฮ็ดเอกสารข้ามด่านบ่ได้เนาะคันใกล้สี่โมงแล้วก็ด่านปิดหาเจ็ดโมงเนาะพี่น้องนั่นล่ะคือเวียกตัวนั้นอ่ะตอนนี้ก็อยู่เพราะว่าทิพย์เคลียร์งานมื้อเนาะมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเพราะว่าเตรียมสิพาน้องไปแต่ว่าน้องบ่ทันได้มาปานนี้ก็เลยว่าสิเอาเงินไปให้แม่โน่เนาะแม่โน่ที่ว่าเพิ่นถูกงูกัดพอดีมีแฟนคลับเนาะเพิ่นส่งมาช่วยเนาะอ้ายสนิทเพิ่นส่งเงินมา
สองโมงยัง
หนึ่งพัน บาทเนาะเพื่อช่วยเป็นค่ารักษาแม่โน่ที่ว่าเพิ่นก็ต้องมีเงินจำนวนหลายเพื่อไปรักษาจนกว่าจะหายดีเนาะก็พี่น้องหลายคนก็เห็นใจเพิ่นก็ส่งมาช่วยเพิ่นเนาะก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะแทนเพิ่นเนาะเนาะอ่ะตอนนี้เราก็เลยจะเอาเงินไปให้เพิ่นเนาะซึ่งบ้านทิพย์กับบ้านเพิ่นนี่ก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะก็เลยขี่รถจักรไปเอาไปมาแต่ไสนี่ค่ะ
อีหลาไปบดข้าวเฮ็ดขนมบ่แม่นบ่คือมาไวอีหลีปานเนาะไปขึ้นรถอยากได้เงินเดือน
<laughs>
ต้องไปทาสีก่อนเงินบ่ได้เงินเดือนเลยห่อเกลือคือห่อแบบนี้ห่อเฮ็ดหยังอันนี้
นอนในสนอนแล้วก็หอนมืดเจอมันสิเปื่อย
เออเออห่อใส่ห่อข้าวอืมจักเฮ็ดจักเทือนนี่
ห่อใส่ห่อเด้ บ่อยากใส่ถุง เฮ็ดเฮ็ดแต่เฮือนเองนั่นแหละ
เอาคือลายอีหลีบ่แม่นนะเก้าอัน
อีหยัง อันนี้ให้อีหยัง
เกลือเป็นนัวเออต่างหาก
อันนี้เกลือเกลือบ่ล่ะ
เอาเห็ดเป็นแนวนี้บ่
เออกะใส่มืดเด้อย่าให้อุดมสมบูรณ์
อีหยังอันยางละห่อบ่
ว่าให้
แม่นอันนั้นแป้งนัว
บ่เออบ่แม่น หั้นแหละเกลือแล้วก็ใส่ห่อหนึ่งเป็นนัวใส่ห่อหนึ่ง
ตัวนั้นแป้งนัว
ก็หมักเพชรหมักเขือหมักยังมีกระใสเนาะ
อืม
แม่นฉันจะห่อแล้ว
บุญหอเขา ยังมื้อแลงพุ่นแหละ
เออคิดว่าอันนี้ก็สิใส่ห่อเขา
คันบ่เด็กน้อยคันบ่เด็กน้อยนอนมืดผู้ใดถึงสิได้เฮ็ด
บ่
เออ
ถ้าเราห่อไว้เนี่ยมันบ่อัน
ต้มยังซะอยู่หั่น
เป็นใจเพิ่นเก็บไว้เฮ็ดขนมเนาะตัวนี้
อันนั้นต้มข้าวต้มแล้วก็หนึ่งอันหนึ่ง
อืม
ถั่วเหลือง
อืมเฮ็ดช่องใจบ่
อันนี้เอ้ยมักได้เนี่ย
เออสิหมูลูกอาแก้วครัว
เออเพิ่นครัวเอง
แม่นเพิ่นสิมาห่อ
พากันมาแต่บดอันขนมอยู่กับแม่นิสาเมื่อกี้
เอ้า
เพิ่นสิเพิ่นมาห่ออยู่พี่เพิ่นชวนห่อแล้วเฮาว่ามาห่ออยู่
คือว่าอยู่พุ่น
เด้
พี่
เดี๋ยว
เจ้าคือบ่ส่วนมาเฮามานำเมื่อกี้นี่
สอดพุ่นสอดพี่
เออแก้ววันที่สิบเจ็ดไปทาซี
ถ้าสีใส่
บึกดง
โอ้ยแห้งไป
<laughs> แต่งตัวงามๆเด้อ
อ่ะ
ไป
เจ้าเจ้า
ทาสี
ทาซี
เจ้าไปเสิร์ฟอาหารได้ใช่ก็
วันหนึ่งสามสิบพัน
เฮาสิให้วันหนึ่งสี่สิบ
เขาให้ว่านแถมสี่สิบ
ไปทาสี
ไปทาซี
เขาให้
ถวย
ให้วันหนึ่ง
สี่สิบบ่
เขาเหียสามใบ
สี่สิบ
แล้วเขาตัดลง
หาทาสี
<laughs> เขาบ่ตัด
เท่าไดบัดนี้
เขาบริตัดรุ่นนี้บ่มีตัด
เงินบ่
บ่มีตัดบ่มีแต่เขาไล่ออกเลย
กินกับกินกับจักขาบ
กิน
ได้ขาเดียว
ว่าอย่างนั้นก็กินอย่างนั้นแหละ
<laughs> เด็กเสิร์ฟใหญ่เนาะกินลาย
เขาก็รูปรูปในหันเลยเนาะ
คนอื่นเขาก็บ่เอาแล้วเขาว่ากันกินแบบนี้เขาบ่เอาเขาว่าเขาคือเทน
เขาเลี้ยงบ่กลมบ่
ว่าเขาว่ายอมเด้อเขาว่า
ว่ายอม
ยอมเลย
นี่ก็เพิ่นอันนั้นเนาะ ต้มข้าวต้มแล้วก็นึ่งถั่วเหลืองเฮ็ดเฮ็ดขนมหยังเฮ็ดข้าวต้มแจ่เค็มบ่หรือว่าเฮ็ดหยัง
แม่ ว่าเสียนข้าวต้มพัก
เออ
พัน
อืมเมนูเมนูบ่คันแขวบ่เมนู
น้องมก
กินบ่ได้ติ
มือยังใส่ได้เด้อค่ะเมนูบ่ได้ใส่ได้แต่อันตีน
ขันอยู่
เท้านี้ยังใส่บ่ได้แต่มือนี่ใส่ได้อยู่คันห่อขนม
บ้านนี่ซุมพาเพิ่นยาง
คะแนนใหญ่ขนมตกใส่ตีน
อันไปได้ซ้ำ ไปได้ซ้ำโยบซ้ำนี่แล้วก็เจ็บ
มันอัน
โอ้
ยางในนี้แหละในเทิง
นั้นติมันเครื่อง
อย่าไปเฮ็ดเด้อจังได๋มันนั่นอักเสบหันแฮ่งก
ให้เรายืนล่องเบิงค่ะนะ ให้เรา
อย่ามัน
ว่าเก่า
ยืนล่องเบิง
เครื่อง
เรายืนแล้วก็
เออเส้นเราแตกเฮ็ดจั่งใด
อันนี้เราก็เหยียดได้อยู่ แล้วเราเหยียดแล้วเมื่อยก็ได้ให้เรานั่ง
ว่าสิมาถามเจ้ามื้ออื่นเฮาสิซุมเฮาสิไปไทย บ่อยากไปนำบ่
อยากไปแล้ว
อืม
เออมื้ออื่นได้เราจะไปเอ้าบ่ได้อยู่ใส่บาตรบ่
ไปมื้อนี้มื้ออื่น
ไปมื้อนี้แต่ว่าคนหาบ่ทันมาปานนี้ มันสิทันบ่เอ่ยว่าไปเฮ็ดเขาปิดสี่โมงบ่แม่นบ่
เออ ทัน ทัน
เผื่อไปอีกเขายังบ่ได้มาฮอดจักเขายังฮอดจักโมงยังบ่ฮู้ซ้ำ
เผื่อไป เดี๋ยวนี้ยังบ่ได้มาเด้อ เผื่ออันน่ะด่านบ่อนห้องอันนั้นเขาปิด
บ่คันว่าเรา ปิดก็มีมีคนอยู่ได้
เฮ็ดใบผ่านแดนได้
ได้
เขาบ่ปิดซะบ่ห้องการนะ
อัน ซาว่าอันตอนที่เราไปแล้วอันผู้ที่
พาสปอร์ตติมันไปได้แต่ว่าเฮ็ดเอกสารนี่มันเฮ็ดบ่ได้ติกายโมงเลิกการแล้ว
ก็บ่รู้เพราะว่าอัน
ส่วนหลายส่วนหลายคันคันเฮาไปแล้วเฮาข้ามกลับมาหั้นได้ติแต่คันว่าเฮาสิเฮ็ดไปอยู่
มื้อนี้ก็ยันนั่นน่ะ
แบบว่าเราสิพาคนไปโรงหมอเด้
ค่ะ ก็ได้แต่ว่าคือว่าเขาเปิดแค่สี่ชั่วโมงพู้น
แม่น ยันได้เราว่า
เอาแต่ปัญหาว่ารถหั่นติ
เออรถสิข้ามก็คิดว่า
รถ
แม่นรถ
รถสิความ
สิมีบ่ซะบัดนี้
รถที่ความมันยันบ่มีแบบอย่าว่าเราไปรถส่วนตัวหั้นความ
หัน
บ่แลขี่รถเมล์
ได้
บ่ได้
รถเมล์
ยันบ่ได้ซั้นแหละ
นั่นแหละคันข้ามลายมันไปบ่ได้
เอารถส่วนตัวหาเฮาได้เฮาไปได้เออ
เพราะว่าอัน ตอนที่อันซุเราไปนี่เอาอีแม่ไปนั้นแบบเราเช่ารถส่วนตัวแล้วว่าความยามใดก็ได้เฮ็ดแบบเราไปเขาแล่นยามใดก็ได้
อืม
แม่นแหละรถมันเป็นรถฉุกเฉินเนาะแต่ว่ารถเมล์หั้นเขาก็แล่นเป็นโมงหมดโมงแล้วก็แล้วเนาะ
ซี้นะ แม่น
แม่น
สาม สามสี่โมงก็จะพ้น
เขาแล่นฮอดจักโมงบัดนี้รถเมล์
สี่โมงหรือห้าโมง
ประมาณสี่โมง
ตาย
สี่โมงหรือห้าโมงแล้วเขาออกเออมันมีห้าโมงก็มี
เนาะ ประมาณ สี่โมงห้าโมงจักโมงแล้วนี่
มันก็บ่ายโมงปลาย
มันอยากสองโมงเลยนะ
สองโมงแล้วเด้
เพื่อเราสิฮอดสวรรค์อีก
นั่นแหละเพื่อฮอดสวรรค์ก็สองสี่โมง
สี่โมงบัดนี้เขาพยังบ่ทันมาอีก
นั่นแหละเฮายังว่าต้อง
มันต้องเป็นมื้ออื่น
คันมื้ออื่นนี่บ่ทันได้ไอ้แก้วหมอนัดแปดโมง
ให้เขามานอนอยู่
ทิ่มใส่นี่สิเอาไปทิ่ม
คันไปก็เสียเที่ยวเด้
แม่น
เนี่ย ทำธรรมดาให้เข้ามาแต่หม
ก็นัดกันว่าแต่เช้ามื้อนี้
ที่จริงหันมาแต่เช้าเพิ่นก็ทันแต่เขาเจ้าบ่มา
เขาเห็นยังยังบ่มา
ว่าสิมาสองโมงสองโมงมามันได้สิทัน
ถ้ามันแบบบ่มีโหลดเอาโหลดเฮาเองหั้นแหละ
เราเองผัดบ่มีหนังสือไปบ่ได้
บ่แบบว่าไปหอดด่านหั้นนะ
ไปฮอดด่านหันแม่นอยู่แต่บัดนี้บัดนี้สิข้ามไปพุ่นมันสิบ่มีรถเด้รถข้ามด่านหั้นเด้
เออแม่นแล้วเนาะ
โอ้ถ้าว่าเราสิความรถมีรถทัวร์เฮายันบ่ได้เด้อ
อือ รถเมล์หั้น นั่นแหละมันก็มีเป็นโมงคือ
คือว่าบ่เห็นรถตู้ได้ไปแต่ทางลาวนี่คันนั้น
เพราะว่าอัน
คะโอ้แพงแหล้ว
ไปเหมารถก็แพงอีกหมดแล้วเงินสิไปปัวหั้น
จ้ากันอยู่ได้คืนนี้ว่าแม่สิไปบ่แล้วว่าเงินเฮาก็บ่มี
เอ้า ก็ไปแล้วว่าคันบ่ไปหรือว่าเจ้าสิเป็นแบบนี้ บางทีปีขั้นต่ำนี่ต้องปีหนึ่งจักดีหรือบ่
อันนั้นแหละเว้ากันอยู่เมื่อคืนนี้ก็นั่งเว้ากันอยู่เด้อ
ไปแล้วคันมีเงินก็ไปหั้นแหละบ่มีก็
เขาว่ามันน่าจะบ่แพงปานใดไปตกแต่งอันนี้ค่ะ
เดี๋ยวนี้ได้ แม่นมันมันบ่ได้แพงเท่าเก่าแล้วก็เจ้าบ่ย้านเจ็บดอกเพิ่นว่าเพิ่นเอา คล้ายๆคืออิหยัง
นางกับผ้า
คล้ายๆคืออันเลื่อยไม้บ่เพิ่นว่าเลื่อยออกแต่แต่หน้ามันซื่อๆนี่นะส่ำนางหลอกซื่อๆนี่มันก็สิแสบๆหน่อยหนึ่งคือแบบมีดบาดบาดมือเฮานี่นะ
ถ้ามันบ่แพงก็พอไปอยู่อย่ามัน
ว่าคืออัน
จักแหละอะก็ถามหมอเบิ่งเบอร์เพิ่นน่ะ
คือเขาเลื่อยใหม่วะ บ่ความหมายว่าเลื่อยเขาสิมาเลื่อยตัวนี้บ่จักแต่ว่าตัวนี้มันเป็นผักสันน้ำมันเด้
เลื่อยหยัง เอาเขาก็ต้องเฮ็ดให้มันเป็นแผลสดใหม่แหล้วเพิ่นก็ต้องได้กรีดคือเอื้อยหั้นนะกรีดออกให้มันเป็นแผลสดแผลใหม่หั้นนะแล้วมันจึงต่อกันเด้คันมันเป็นแผลแบบมันอยากดีแนวนี้แล้วแล้วมันมันได้สิไปติดกันนาง
ระดับสองหมื่น สามหมื่นไข่อย่ามันเจ็ดแปดหมื่นบ่จ้ะ
บ่น่าจะฮอดติ
เพราะว่าอันบ่ถ้าว่าเข้าห้องผ่าตัดเพราะว่าเคยเห็นหั้นนะแบบถ้าว่าสิเข้าห้องผ่าตัดแล้วเขาให้จำเงินแบบแบบว่าต่อแบบสองหมื่น
จำเงิน
สองหมื่นปลาย
ถ้าได้เขาเลย
ถ้าได้เข้าห้องผ่าตัด เพราะว่าอันไปรุ่นก่อนน่ะเขาไปก็แบบเพิ่นให้จำเงินสอง สองหมื่นเขาไปเทื่อที่สองให้จำสองให้ถอนเงินสองหมื่นห้า
อันไปจักหมื่นเลยเออบ่แม่น
เป็นสี่หมื่นห้า
<laughs> ไปจักเข้าห้องผ่าตัดจักเทื่อสอง
สอง
สองเถื่อเขา
สองเทื่อ
สองเทื่อเข้า
สองเถื่อเขาเด้อ
แล้วก็ไปชุดนี้ก็
สองหมื่นห้าไปซุนี้บ่ได้จำติ
เอ้าเขาเถื่อซองกันนี่ได้ยิบนั่นเด้
บ่ไปไปชุดนี้มีแต่เข้าห้องแบบที่ว่าห้องธรรมดาก็แม่นแบบว่าเพิ่น
ปาด
ตัดไม้
ให้ญาติเข้านำว่าซี้นะห้องตัวที่ว่าไปตัดใหม่
อืมห้องตัวนี้หันบ่ดอกตัวนี้
อ๋อ
แต่ว่าไปชุดนี้ต้อง
ซื้อยา
มรสุมแลนั้นว่าติ
เข้า แม่น
ตัดให้มันยิบ
อัน แล้วอีแม่ก็มาดึงเบิ่งหนังตัวเองว่าเขาสิเอาในไสคือว่าหนังก็บ่ได้มี
บ่ได้แทงดอก
<laughs> เด้มันก็ย้านอยู่ในเมนูนี่เขาก็ปาดแล้วเขาก็ดึงจุ่มมานี่
บ่ไปปาดในไสบ่น่ะ
แล้วแฮ่งรูปอยู่
<laughs> เขาก็สิเอาบ่ละน้อยที่บ่เมนู
เว้าก็บ่ว่าเขาสิปาดหลายบ่อน
คันว่าป้าเมียว่าสิก็อุกอีกตึง
เฮาว่าเฮาว่าหมอต้องแทกเบิ่งแล้วว่าส่ำใดแล้วก็เอาไม้บรรทัดมาใส่นี้แล้วก็
เออแม่น
แม่น เพิ่นถ้าเพิ่นเอาเพิ่นก็ต้องเอาเพียงๆกันมาเลยแหละ
อืม อันแหละเนาะเป็นจะได้อันบานแหงหลายกว่าเก่าแล้วบ่
เออบอนจี
แห้งแถวนี้ตกเก็ดหมดแล้วแถวที่บ้านปาด
ยังเพียงได้บัดนี้มันเพียงนี้บ่
ยังแต่
ในแต่บอลโกน
ยังเขตอัน
กำลังตีนนี่
ใดบ่
เขตบอนบ่ได้ยิบ
กระบอนมันบ่ได้ยิบบอนเลิกนี่แหละบอนอันนั่งใกล้นี่แหละให้เว้า
ลาเอามาดูโทรศัพท์
แต่ว่าบ่ได้อันนั้นปานใดแหละบ่
ถ่ายรูปถ่ายรูปไว้อยู่บ้านเด้โทรศัพท์
บ่ได้บ่ได้อันแสบปานใดแหละ
ก็แซ่บอยู่กะเออไข้แน่
แซ่บอยู่ มื้อวานวานนี่กับมื้อก่อนหั้นเจ็บเจ็บเส้น
ปวดแน่ นี่นี่นี่ ปวดในตัวนี้จุดหนัก
แบบว่า สิว่าเราเก่งแรงแล้วก็เจ็บขึ้นมาหมดนี่
หลังตีน ใกล้หันหันบ่ดอก
เอ้าเอ็นมันเค็ง
อื้อเจ็บขึ้นพี่จนฮอดพี่แล้วก็ฮอดหัวพี่ได
บาด
อืม
เจ็บหั้น
ว่านี่เจ็บเสียง
โดนนานพอสมควร
มื้อนี้ไข้แน่มื้อ
เฝ้าเมื่อเด้อสิห่อขนม
ก็เกิดสู้
หนึ่งที่ชึ่งเขาเดียวเด้อ
แห่งยันว่าเออนึงจะหาก่อนแล้วก็เออมุกมุกจะหาก่อนแล้วไปนึงโหลด
อืม
เด้มันดีแล้วหวัง
กดใหญ่ๆหรอวะ
อืม
แบบว่าแห้งมันแถวแคมนี่แห้งแห้งแบบเป็นเป็นหนังไว้ซี้นะแต่ว่ายังแต่วางนี้วางที่เพิ่นอันเจาะไม้วางที่เพิ่นปาดไม้ยังแต่นี้มานี้
เจ้า ยัง
เออบ่อนบ่อนนั่งกว้างนี่นะให้เว้าซั่นเสียคันแม่นว่านั่งนั่งห้อมๆมันก็สิยุ่มเข้ากันล่ะบ่อนเขาปาดนั่งออกให้เว้าซั่นเสียนี่นี่ก็นั่งออก
ยังอยากเห็นอยู่ อุ้ย นี่ก็แห้งแล้ว
แล้วมันมันสิดึงใส่กันดึงบ่ได้
เอามันใกล้
แท้มันอยากดึงแล้วนั่ง
แม่น
สิไปดึงได้
อันมันดึงนังยางยังมาอยู่ได้อันนี้เพราะว่า
อันนี้ใกล้บ่ใกล้
นี่ถ้านั่งอยู่สิหาปาดเอาได้นี่แม่หนูมันยานๆ
โอ้เจ็บบ่
บ่บ่เจ็บดอก
โอ้ยยาสโล
บ่ย้าน
ไปปาดนี่ซะโอ้
ตายแล้ว
เจ็บ
<laughs> อันนี้แล้วเว้ากันอยู่เว้ากันคุมื้อได้ว่าแม่เจ้าสิไปบ่แม่
เอาก็ไปแหละวะ
บ่ไปก็อยากดี
อืม
แม่นบ่ไปผัดจักดีก็ไปเพิ่นก็ว่าไปอันเดี๋ยวนี้มีเท่าใดหมดเนื้อหมดตัว
เว้าเรื่องเงินนี่แหละ
เงินฮะ
โอ้
แม่น
อันเอาเรือ
ยหมดยังมันก็สิหมดแล้วนี่ซื้อไปนำ
เรือมาแต่
เอ่อเรือ
อยู่
พู้นหั้นอันเงินอันเองหั้นก็อันเจ้าอัน
เท่าใด เจ็ดพันแม่นบ่
มาแล้วก็อื้อแล้วก็อันไปใช้หั้นก็หมดก็เหลือมาแปดพันแล้วก็เอาไปแตกอีกเดะสองพัน
เหลือแปดพัน แปดพันก็เหลือหกพันตอนนี้
เพราะว่าไปแตกมาซื้อนั่นซื้อนี่แล้วก็หมดไปนำ
ซื้อไปนำอยู่เสือได้อยากกินกู
อืม
ก็ยังอยู่เดะแล้วก็เห็นบ่เว้ากันอยู่ว่าถ้าว่าเจ้าสิไปก็เงินตัวนั้นก็บ่แตกแฮ่ไว้
กูติดซีนก็ให้เขาไปซื้อให้ ว่านี่ก็ติดจำ หมดมื้อว่านี่อยากไปซื้อกูได้ซื้อ
อดก่อน <laughs> อดแล้วก็เอาเงินตัวนั้นไว้ก่อน
บาดกูกึ่งเปิงกับปากกูอยากว่าไปเอา
ลางเทื่อได้ไปแล้วก็เว้ากันกับอ้ายว่าสิขายแบะเลาหั้นแหละ
อืม
แบะยังแปดโต
แล
จักสิ้ได้
ว
แล้วโอ้
เท่าใด
เนาะแบะเจ้าเนาะ
บ่ได้ดอกขายก็บ่ได้
อื้อหว่างใดนี่หั้นเจ็บท้องตายสามโตพู้น
มันยังมันแฮ่งหมู
มันลายมันอยากเป็นอันนั้นนะ
แบะฮั่น
ห
หกโต
อืมหากมีแต่แบน้อยเกิดใหม่เกิดมาแล้วเจ็บท้องบางช่วงฝนตกหั้นเด้
ได้หมดหกโต บ่ได้ไหมแล้วโตพันหนึ่งพันป้ายแล้ว
ตัวใหญ่หั้นก็มี
เอาว่ามัน
ตัวใหญ่สองโตเนาะ
อืมตาย
อืมมัน
แม่นฝนตกแล้วมันเจ็บท้อง
แบ่แบ่แบ่เขาผูกในขอบนะ
ก็เว้ากันอยู่ว่าถ้าละ
เพิ่นหันย้าน
ถ้าเราไปก็สิขายแบะแล้วพอได้เติมก็
ได้ เว้ากับลูกว่าก็อยากเบิ่ง
บ่คันบ่หลายว่าละละหมื่นละหมื่นปลายนี่ก็สิไคแหน่
ละหมื่นสองหมื่นนี่ก็ใครอยู่ยังว่าฮ้อ
ขอเพิ่นก็บ่ได้บ่ท่านหมอ
อืม จังว่า
สิได้บ่กว่า
ไปเบิ่งก่อน
อัน
เว้าบ่ได้แล้วว่า
เออหากว่าเบิ่งก่อน
เขาไปนะว่าเรื่องเงินบ่ได้เฮ้ย ถ้าไปอะหั่น
หั้นแหละบ่มีเบอร์ท่านหมอแบบถามเพิ่นมันน่าจะมีในซอง
อ้าวเพิ่นว่า
บ่นอน
ยาอิหยัง
เพิ่นว่าโทรในหั้นก็ได้บ่
นี่ก็พันป้ายเลยนะแดง
แม่น
ในบ่อนอันนั้นเด้
เด็กก็เอาเอาลองมาโทรแล้วแหละ
ได้นอนหั่นคืนหนึ่งพันป้ายแล้วได้
เอาเอามาดูเอ่ยสิลองโทร บอนยาได้นี่นะมันมีแต่บอนเดียวนี่บ่
แม่นมีแต่นี่แหละ
บ่ได้ขอเบอร์ท่านหมอมาบ่
แบบว่าเรา
อืม
ทำไอ้จันเนาะบ่ได้บ่ทำไอ้จัน
อันนี้บ่อนขายยาพุ่นสันซอง
ถามเบิ่งเพิ่นก่อน
เบอร์แบบในใบนัดอิหยังบ่มีบ่ใบนัดหั้นเด้มันมี
บ่
ใบหนาดบ่แม่นอีพ่อเอาไปนำบ่ล่ะ
มันต้องมีในใบนัดมันนี่ห้องยาไปเอาใบนัด
ไปไปเบิ่งดู ไปเบิ่งดูล่ะ
บอกเป็นบ่สอนไหม
บ่รับ
อีช่างเฮ็ดอันนี้เป็นแต่ตุ่ม
มื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้วันพฤหัส
วันนี้วันพฤหัส
คุณหมอบ่รับ
เรื่องยังไงอันนี้
เวลาก็เวลาอยู่ตอนนี้ กรณีนัดเลื่อนเออนี่เด้ ติดต่อประชาสัมพันธ์นี่ นัดเลื่อนนัดโทร นี่มีรายเบอร์อยู่
ค่ะ โรงพยาบาลมุกดาหาร ยินดีรับใช้ กรุณากดหมายเลขภายในที่ท่านต้องการติดต่อ ศูนย์ฮอตไลน์โควิด สิบเก้า มุกดาหาร กด สอง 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 ถึง สี่ เมื่อท่านพบเห็นผู้ป่วยอุบัติเหตุ หรือเจ็บป่วยฉุกเฉิน กด หนึ่ง หก หก
Your call cannot be completed as dialed.
เนาะ
Please check your device.
ไม่รับอ่ะ
จ้างรถหมู่ไปนี่ก็ยังไปต่อบัตรอีกบ่ได้เว้าสองหมื่น
แม่นคันไปนี่ต้องได้นอนพักผืนนี่ได้เนาะจะว่าแนวใด
แม่นหั้นแหละ
อืม
<laughs> เอา
นอนนอนพักผืนแต่คันบ่สี่ห้ามื้อ
ค่าห้องอีก โอ้ยบ่ได้เว้าว่าสองหมื่น
ประมาณห้าหกหมื่นเนาะ
มาต่อบัตร
นั่นแหละจังหวะ
อืมเนาะอ่ะก็เก็บสะสมเงินไปจนฮอดมื้อนั้น
แม่น เห็นบ่จะเว้ากันอยู่กับแม่
คันว่าคันว่าฮอดมื้อนั้นหั้นคันว่าเงินบ่พอนะก็ขอเพิ่นแบบติดหนี้ไว้ได้ผ่อนเอาได้อยู่
นั่นแหละหลายคนก็แบบว่าผ่อนเอา
แล้วเฮาก็บ่อยาก
แม่น
ไปหาติดหนี้เพิ่นนี่แล้วจักเฮ็ด
ผ่อนจักสิเอามาแต่ไสไป
อืม
ผ่อนเพิ่นอีกบัดนี้ <laughs> เวียกก็ยังบ่ได้ไปหาเฮ็ด
อืม
ถ้าว่าได้ไปเฮ็ดเวียกไคอยู่เพราะว่าเออเงินเดือนออก
เอ้าคันคันเลาบ่ดีนี่โตก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกอืมบางทีเป็นปีเลาก็บ่ดีเดะซั้น
แม่น ก็สิได้เฝ้ากันอยู่นี่แหละ
มันก็ข้อดีข้อเสียต่างกัน
ว่าและเบิ่งไปนี่แหละพังไปนี่
เพิ่นก็คิดว่าซั้นแหละว่าถ้าว่าบ่อันบ่ไปอันตาบอีกก็ก็สิได้อยู่เผาเพิ่นว่าซี้แหละถ้าว่าได้ตาบก็ดีแหน่ไคแหน่ก็สิได้ไปหาเฮ็ดเวียก
ไอ้สลัดเบิ่ง
<laughs> ให้ลูกสาวหล้าเบิ่ง
โซลาเบิ่ง
<laughs> เนาะ
ไอ้หาก่อน
อ่า เคยมาช่วยแม่นุนี่จักเทื่อแล้วเนาะนี่นับนับเทื่อได้อยู่บ่สี่เทื่อบ่
สามสี่เทื่อ
เนาะเทื่อนี้ก็มีอ้ายสนิทโภคภัณฑ์เนาะเพิ่นได้ส่งมาช่วยอีกแม่นุดีใจอยู่บ่แม่นุ
ดีใจ
ดีใจ
สาธุให้
ดีแล้ว
ถ้าว่ามีผู้มาช่วยก็ถ้าว่าเราถ้าว่าได้อันนั้นก็เราก็
ให้มันให้ยืน
ไปบ่
ถอนถอนเงินไว้แล้วก็เราก็ไป
อ่าหนึ่งพันบาท
อืมอ้าวมาสวยก็ขอให้มีความสุขเจริญเด้อ
เจ้า
ให้ได้ให้มีให้หังให้มีหาเงิน
เออเจ้าก็อวยพรเจ้าขอเงินแล้วแล้วก็อวยพรผู้มาบอกเงิน
เป็น เอาเงินมาพันหนึ่งก็ขอให้เติมขึ้นเป็นร้อยเป็นอันนั้นให้เด้อที่ผู้สุดสวยหั่นเฮ็ดหยังทำหยังก็ให้ได้อยู่ดีมีแรงสาธุให้มั่นให้ยืนเด้อร้อยเอ็ดไปพรรษาสาธุให้มั่นให้ยืนเด้อ
นั่งดิ
อือให้มั่นคงกะนงแก่นให้มีแต่ให้สุดสวยขอให้ได้กินทานสาธุอยู่ดีมีแรง
ลงม้อยลงม้อยลง
อ่า
สา
อันเจ้าก็อวยพร
สา
ธุ
ผู้มอบเงินให้
ธุ
เอ
แน่คือชาวทิพย์นี่เออ
อ เออ อันนี้คือกันหั้นแล้วเด้อนางทิพย์ก็คือกันขอให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงได้สุดสวยเอื้อยน้องได้ทักท้าวผุนผีเด้อขอมาสดสวยคือ
ให้อยู่ดีมีแรงเจ้าก็
เฮานี่แล้วก็ได้ผลมาส่ำนี้ก็ญ้อนเอื้อยน้อง
แล้วลอย
ให้มันให้ยืนเด้อนางทิพย์เอ
สาธุสาธุสาธุ
้ยหาเงินหาคำก็ให้ได้เฮ็ดหยังทำหยังก็ให้ขึ้นเออบ่แม่นสิให้ตกให้ต่ำให้ขึ้นจะคือคิดอยากสวยนี่แหละ
สาธุ
อ้าวให้มันให้ยืนสุขภาพเข้มแข็งไผก็ดีหมดทุกคนเอื้อยน้องนางแดงคือกันขอให้ร่ำให้รวยเอื้อยน้องคิดมาสุดสวยอื้อ
มาลงง่ายๆหนึ่ง
ซอยกัน เด้อให้มันให้ยืน
แนวนี้แหละบ่ได้ผัวจักเทื่อบ่มีผู้อวยพรเลย
อือ อืออันนั้นจะว่า บ่ผัวก็ให้ได้ ผัวก็ให้ได้
สามสิบเลยได้เมนู
ผัวก็ให้ได้เด้อบัดนี้ให้ได้พร้อมๆกันไปอือร่ำรวยก็สุขภาพแข็งแรง
ให้ได้เงินได้คำให้ได้พ้อคู่พ้อคิง
ลูกผัวก็ให้พร้อมอือให้ได้บาดนี้
โอ้ให้ได้ลูกให้ได้ผัวพร้อมลูกเลยบ่
เออ ผัวก็ได้ลูกก็ให้ได้ อ่าอยู่ดีมีแรงอือ
คือว่าอวยพรแต่ว่า
อือ
อ่ะดีใจนำเนาะเบิ่งดูหลายเถื่อเนาะที่ได้มาสวย
เออดีใจ อืม อืม
แม่น โอ้ไปชุดก่อนหั้นก็ได้เงินที่ว่าเพิ่นมาช่วยหั้นแหละ
เทื่อที่หนึ่งหั้น มีมี ตอนนั้นแม่นเฮามาสวยเนาะแล้วก็ต่อมาหั้นแม่เจียม
แม่น
อืม
ใจแล้วก็พระอาจารย์
อืม
สองพัน บาทเฮาสวย หนึ่งพัน บาทเป็น สามพัน เนาะแล้วก็มีพอคำสวัสดิ์ธรรมเทโวหนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะบ่ประสงค์ออกนาม
เบื่อเดะ
ห้าร้อยบาท แล้วก็มี เอฟ ซี จากมหาสารคาม หนึ่งพัน บาทแล้วก็มีอ้ายไม้นิติพลหนึ่งร้อยดอลลาร์ รวมเงินดอลลาร์พอดีเป็นสองร้อยได้อยู่ เจ็ดพัน บาทเนาะแล้วก็มาบวกกับเงินบาทนี่พอดีตอนนั้นมอบอยู่ แปดพันห้าร้อย บาทเนาะครั้งครั้งนั้น
แม่น
แล้วก็ครั้งต่อมาหันจากพี่เมืองผาไทยสมันเนาะห้าร้อยบาทแล้วก็ต่อมานี่ก็จังพี่สนิทโพคำพันธ์โพคาพันธ์เนาะ หนึ่งพัน บาทนี่พอดีรวมทั้งหมดเป็น หมื่นสามพัน แล้วเด้
แม่น
แต่ว่าใส่ไปแล้วเนาะพี่น้องเหลือแต่ตัวเลข
อืม
เหลือแต่ตัวเลข
อ่ะ แล้วคอยถอนคอยโฮมไปบางที
อ่า อืม
แม่น
ชักก็ตามสาธุเออให้มีผู้คิดอยากช่วย
พี่น้องทางนั้นทางนี้สวยตืม
อืมอืมอืม
อ่ะ
เอาสู้ละ
อ่ะก็คือมื้อนี้ได้มามอบเงินให้แม่โนเนาะที่ว่าแฟนคลับส่งมาช่วยเหลือเนาะก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อที่เบิ่งแยงครอบครัวแม่โนเนาะส่งกำลังใจมาให้เนาะอ่านคอมเมนต์นี่โอ้มีแต่ความห่วงใยมีแต่คำแนะนำดีๆเพิ่นอยากให้ไป
อืม อืมอืม อืม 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 สาธุมีแต่
สาธุ
โรงหมอนะก็ขอให้เซาไวๆเนาะ
ผู้คิดเห็น อืม อืม
อ่าพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอายุมั่นขวัญยืนเบิดสู่ผู้สุคนเด้อพี่น้องสาธุ
สาธุ
อ่าสำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี